สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่โดรนโจมตีและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลทำลายฐานที่มั่นและปลิดชีพสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลทำลายรถปราบดินและรถแม็คโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่กำลังรื้อฟื้นโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายในเลบานอนเสียหายยับเยินไฟลุกและเหตุการณ์ที่สภาพฉนวนกาซาตอนนี้พังราบพนาศูนย์เพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายสุดท้ายถูกกองทัพอิสราเอลตามมาทำลายล้างพังราบพนาศูนย์เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพรวมถึงโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่ประสานงานกันกับกองกำลังภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะครับที่สืบหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาหลังพบว่ามีตำแหน่งทั้งคลังแสงและจุดรวมตัวและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลจับได้นะครับว่าฮามาสนั้นกบดานอยู่ตรงไหนเก็บอาวุธอยู่ตรงไหนหรือขุดรูอุโมงค์ใต้ดินอยู่ตรงไหนและนำมาสู่การโจมตีอย่างหนักหน่วงรุนแรงและแม่นยำตามภาพวิดีโอที่ปรากฏจะทำให้เกิดความเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากบริเวณที่กองทัพอิสราเอลถล่มด้วยอาวุธหนักของพวกเขาเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากสุดท้ายฮามาสคาดว่าไม่น่ารอดแน่นอนสำหรับคนที่อยู่บริเวณที่กองทัพอิสราเอลใช้อาวุธหนักยิงถล่มโจมตีเสียหายยับเยินรุนแรงไปสักขนาดนั้นนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลของหน่วยข่าวกรองทางทหารและซินเบตเพื่อต่อต้านองค์กรก่อการร้ายทั่วฉนวนกาซาโดยกองพลที่ หนึ่งหกสอง ยังปฏิบัติการอยู่ในฉนวนกาซาทางตอนเหนือเมื่อวานนี้หน่วยสกายไรเดอร์และหน่วยกองพลรบที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ได้โจมตีฮามาสนั้นเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ในที่ตึกอาคารรวมถึงฐานที่มั่นต่างๆนะครับก่อนที่มีการระเบิดซ้ำสองออกมานะครับหรือดาบสองจะทำให้กลุ่มควันฟุ้งกระจายมากกว่าเดิมนะครับพี่น้องงานนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลนั้นมีความยอดเยี่ยมมีความแม่นยำนะครับทำให้สามารถโจมตีแหล่งอาวุธแหล่งกระสุนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหรือแหล่งจรวดที่ต้องการทำร้ายประเทศอิสราเอลที่ยิงจรวดไปใส่ประเทศอิสราเอลสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดจะนำมาสู่การโจมตีด้วยกองทัพอากาศของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ไปในที่สุดนะครับโดยกองพลที่ สามสิบหก ของกองทัพอิสราเอลนั้นก็ยังคงดำเนินการต่อไปในพื้นที่เมืองคานยูนิสและได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินและกำจัดองค์กรกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นภัยคุกคามต่อกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลไปเรียบร้อยแล้วซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุข่าวเป็นส่วนรวมนะครับระบุเพิ่มการอยู่ในฉนวนกาซาทางตอนเหนือเพื่อค้นหาและทำลายโครงสร้างพื้นฐานทั้งบนดินและใต้ดินและกองกำลังที่ เก้าเก้าศูนย์ ของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีอาคารที่ กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกำลังจะซุ่มโจมตีทหารอิสราเอลในพื้นที่เมืองเชจายาและไซทูนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยและในฉนวนกาซาตอนใต้กองกำลังของกองทัพอิสราเอลกองพลที่หนึ่งสี่สามยังคงปฏิบัติการและในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากองกำลังของอิสราเอลได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายแห่งและค้นพบช่องโจมตีหลายแห่งนะครับหรือช่องอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายแห่งจึงนำมาสู่การต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนนะครับที่ก่อนหน้านี้ส่วนมากจะเป็นฐานที่มั่นหรือตำแหน่งคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หรือตัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนถูกโจมตีไปนะครับแต่มาวันนี้พบว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมาโจมตีบริเวณรถปราบดินหรือรถแมคโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่รายงานระบุว่ากำลังจะฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงสร้างพื้นฐานทางทหารนะครับหรือคลังแสงคลังอาวุธต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายของ Hezbollah ที่อาจจะส่งผลให้มีการก่อการร้ายหรือการทำลายประเทศอิสราเอลในอนาคตนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับพี่น้องจึงได้นำมาสู่การรวบรวมข่าวกรองนะครับพบว่ามีรถปราบดินรถแมคโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อยู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับจึงนำมาสู่การส่งโดรนโจมตียิงจรวดทำลายรถปราบดินและรถแมคโครของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จนทำให้มีภาพนิ่งออกมานะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่แสดงให้เห็นถึงไฟลุกโชติช่วงเขาจะวานบริเวณรถแมคโครหรือรถปราบดินของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่พยายามเหลือเกินจะฟื้นฟูเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกเขาที่จะมาโจมตีประเทศอิสราเอลและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลงานนี้ครับอิสราเอลก็ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับทำลายยานรถแมคโครและรถปราบดินของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหล่านี้จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพนิ่งที่ปรากฏนะครับคาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ถ้าจะฟื้นฟูความสามารถทางอาวุธยุทโธปกรณ์คงจะยากหน่อยนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลจะไม่ยอมให้ทำแบบนั้นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมา Hezbollah นั้นมาโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลจนทำให้ชาวอิสราเอลเดือดร้อนได้รับความเดือดร้อนและความเสียหายนะครับงานนี้ก็ตัดไฟแต่ต้นลมทำลายยุทโธปกรณ์หรือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนอย่างต่อเนื่องและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าเป็นซากปรักปรักหักพังของฉนวนกาซานะครับหลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหิมเกริมไปบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตึกต่างๆในฉนวนกาซาก็ไม่เป็นแบบนี้นะครับยังคงมีสภาพดีและพร้อมให้อยู่อาศัยสำหรับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยและหลังจากนั้นกองทัพอิสราเอลก็ได้ตามกวาดล้างไล่ล่าฮามาสและพบว่าฮามาสใช้ตึกอาคารพลเรือนเป็นโล่กำบังนะครับจนสุดท้ายแล้วกองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกก็ต้องโจมตีตึกต่างๆเหล่านั้นจนทำให้เสียหายยับเยินพังราบพนาศูนย์ตามภาพนิ่งที่ปรากฏนะครับพี่น้องซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้เวลาอีกกี่เดือนกี่ปีจะฟื้นฟูได้นะครับและตอนนี้ สงครามยังไม่ยุติลงด้วยฮามาสก็ยังไม่ยอมแพ้ไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาด้วยนะครับทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็น่าจะกวาดล้างต่อไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะทำให้ฉนวนกาซาพังราบนาสูตรเป็นแบบนี้แต่ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ยอมแพ้ยอมจำนนและไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีและยังควบคุมฉนวนกาซาอยู่ก็จะถูกกองทัพอิสราเอลตามกวาดล้างแบบนี้ต่อไปนะครับแอดมินในภาพนิ่งเหล่านี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสายดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ